เออตัวร้ายมาแล้วตัวร้าย <laughs> ดาวร้ายเมืองสุรินทร์ครับเออช่างเอียวเชิบเชิบ เออวันนี้เรามางานสายบุญนะครับพี่น้องโอ้ห่างหายกันไปนานเลยครับสำหรับงานสายบุญ เออนี่ลงตรงนี้แหละอ้าว อ้าว ว้า วิ่งใส่อย่างเดียวเลยอ่ะ นี่ครับมาตรงนี้เลยครับมาตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย <laughs> โอ้ให้ลงตรงนี้นี่ รถแรงมันต้องลงน้ำนี่ ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งครับผม โอ้ผมไม่กล้าอยู่ใกล้หรอกนายอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องไปไกลหรอก <laughs> นู่ บ้ารถไอ้ลวดโอ้ อ้า โอ้ อันตรายเลยนี่ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอยู่ใกล้ไม่ได้ ว้าตัวตราวก็นุ่ยอ๋อ เออเออติดติด <laughs> อ่ะยกล้อเลย <laughs> ว้ากลัวจมอีกว้า กลัวจมอีกอ่ะอ๋อสวัสดีครับโอ้ นู่นจอดตรงน้ำนู่นน่ะ
เอากลัวอะไรวะ
<laughs> เออ
รถแรงมากเนี่ย
อ๋อนู่นจอดตรงน้ำนู่นน่ะ เอ๊ะรถแรงกลัวไรตู่
ใช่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 
<laughs> สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับ โอ้กระโนรูปหล่อแท้โอ้ อ่าเต่าให้เต่าให้ <laughs> อ๋อแกถอยเข้านี่วะ อ่ากระจกกระจกเอาไว้เด้อ นู่ลิยายนู่ โอ้ เออลิยายลิยาย <laughs> โอ้ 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 ไอคนทาแป้งมาอย่างขาวดำหมดแล้วนี่ เทียบหลัง โอ้ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ของแท้เลยครับ สายบุญอำเภอลำดวนนะครับผม รถรถดำมากันเยอะมากครับ ฮะ
รถไม่ได้มา
ไม่ได้มา
เขายกเลิก
มา มาแต่ตัว
เขา
<laughs> กับหัวใจ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ
เสาเลยเด้อ เอารถไปถล่มเสาเลย
บรรยากาศครับบรรยากาศรอบข้างประมาณนี้ครับ โอ้สวัสดีครับผม
ขอถ่ายรูปหนะครับ
ครับผม จากไหนนะ
จักรราชครับ
จักราช
ครับ
โอ้โคราชเลยนะ
ครับโคราชครับ
มากี่คันกี่คนครับ
มาคันเดียวครับ
คันเดียวคันไหนกันนี่บอก
ครับ คันนี้ครับ
ป๊าดอู้มาอย่างไกลอ่ะ
สาวสวยๆครับ
เอาบอกมาสามร้อยก่อน
อู้
มา
มีมีผู้สาวมาด้วยไหมนี่
ต้อนรับท่าน นำโดย
เฮ้ย
หลายกว่าอีบอก
โอ้ โอเคครับผม โอ้มาจากจักราชครับไกลมากเลยนะ
รอหน้ารถได้เลยครับรอรับนะครับเราจะไปรอรับทานน้ำใจจากท่านนะครับและก็แสดงความขอบคุณทุกทุกท่าน นะครับและขออนุญาตถ่ายรูปท่านเพื่อเป็นเกียรตินะครับกับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ในเรื่องของรถดำดินด่วน เอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบนะทีมงานที่ไม่ซิ่งก็สาย
โอ้รถ รถโคศกทำไมอยู่ไกลเถอะ
นะครับเป็นวัตถุไปไวครับ
นู่อยู่ข้างในนู่
นะครับแบกน้ำหนักเต็มที่เลยวันนี้สามสิบห้าตันนะครับคันเดียวนะครับ
นู่เรียบร้อย
ครับก็ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ขนดินมาแล้วขนวัต ขนวัสดุก่อสร้างมาแล้วไม่ว่าอิฐบล็อก อิฐหินปูนทรายนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับคณะกรรมการของเราโดยทั้งทีม
ว้าขึ้นได้เฉยอ่ะว้า โอ้
ท่าน มีความยินดียิ่งครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งที่พวกเรานะครับรวมพลคนสายบุญทุกท่าน ได้มีโอกาสมาร่วมสานฝันให้กับคุณยายทั้งสามท่าน ด้วยการสร้างบ้านหลังใหม่ๆให้ท่านได้อยู่นะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ก็ ถ้าเป็นคุณยายตัวนี้ท่านก็คงจะนั่งไม่ติดนอนไม่ได้
โอ้เอาไมโครมาลงแล้ว
ลุกไม่ไหวนะครับท่านคงดีใจ
โอ้สิบสองล้อเมืองกระสังนี่นี่
เหลือท่านละลักษณ์ ที่บอกว่าในโลกนี้
เสียแจ็ค โอ้เชโอ้ยเลยบอลจอ
ยังมีเหลือคนดีอยู่นะครับ ท่านได้รับ ความเมตตาจาก เอฟ ซี ทุกๆภาคส่วน นะต้องกราบขออภัยที่จำ เอฟ ซี ทุกๆท่านไม่ได้นะครับ
โอ้ แตกเลยอ่ะ
นะครับ
<laughs>
ต้องกราบขออภัยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเราจะติดตราตรึงใจไว้กับไว้บอร์ดของเราครับรวมพลคนสายบุญวันนี้เราได้รับ
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ความร่วมมือร่วมใจจาก